แยกเพศระหว่างต้นตัวผู้ตัวเมียชัดเจนนะครับ ตัวผู้จะไม่มีลูก จะมีแค่งวงยาวๆแบบนี้ แล้วก็มีดอกเล็กๆ
อืม
ลักษณะนี้นะครับ
อือหือ
อันนี้เขาเรียกงวงตาลก็คือที่อยู่ของดอกและเกสร
เฮ้ยจะจะ อืมอืม
ส่วนงวงตาลตัวเมียก็คือที่อยู่ของลูกก็คือดอกของต้นตัวเมียนะครับ แยกกันเลย ทีนี้เวลาทำน้ำตาลนะครับ มันได้ทั้งสองต้น แต่ส่วนมากจะทำจากต้นตัวผู้นะครับ เพราะมันทำง่ายกว่า ทั้งช่อนี้มีงวงเยอะ แต่ถ้าช่อเล็กแค่นี้เวลาทำน้ำตาลอย่าใช้ทั้งช่อ ใช้สักสี่งวงแค่นี้นะครับ อ่า ถ้าใช้ทั้งช่อมันจะพานแห้งตายทั้งช่อ
อ๋อ
ไอ้สี่งวงนี้ก่อนที่มันจะหยด มันต้องบีบนวดให้ช้ำก่อนหกวันบนยอด ด้วยไม้อันนี้เขาเรียกไม้คาบนะครับ ในสภาพจริงเวลาผมอยู่บนยอด เสียบแบบนี้ไว้หนึ่งข้าง แล้วก็นั่งอยู่บนทางตาลที่เห็นพวกนี้นะครับ อย่าให้ร่วงลงมาอย่างเดียวใช้ได้
โอ้แต่มันสูง
หมายถึงคนนะครับ
ต้องบีบบีบบีบกว่าจะปีนขึ้นไปอ่ะ
จับเขาใส่ทีละงวง วันแรกแค่เป็นการเตือนเขาว่าคุณโดนบีบหกวันแน่นอน บีบไปงวงละหนึ่งเที่ยวเบาๆก่อนนะครับ แบบนี้
อืมใช่ต้นไม้ต้องเตือนเนี่ย
ครับ
ใช้แรงเยอะไหม
โดยที่ยืนอยู่ข้างบนนั่นแหละ
ครับผม
ใช้แรงเยอะไหมคะ
พอสมควรนะครับ วันแรกทั้งสี่งวงที่เราใช้นวดงวงละแค่นี้
อ่าสี่
พรุ่งนี้วันที่สอง บีบซ้ำไปที่เดิมงวงละหนึ่งเที่ยว แต่ให้หนักขึ้นอีกนิดนึง
อืม
พอจะให้หนักขึ้นดึงไม้มานิดนึง
อ๋อ
นะครับ แล้วก็บีบ
คือมันเล็กลงอ่ะ
แต่เราก็ออกแรงเยอะ
มันแคบขึ้นไปเรื่อย
เราแบบแคบแคบลงมันก็ยิ่งบีบ
วันที่สอง
ออกแรงเท่าเดิม
ไอ้สี่งวงที่เราใช้นวดงวงละแค่นี้ ธรรมชาติของงวงเหล่านี้เวลามันเริ่มโดนบีบ มันก็จะค่อยๆสร้างผิวตัวเองให้หนาขึ้น
จะได้น้ำตาล
แล้วก็แข็งขึ้นนะครับ ไอ้ที่มันสร้างมาแข็งและหนาบริเวณด้านนอก มันก็จะเป็นตัวที่ไปกดแกนกลางเหล่านี้ ให้เริ่มช้ำแล้วก็ฉ่ำน้ำไปทุกวันนะครับ ทีนี้พอเขาเริ่มปรับตัวได้แบบนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่สามไปจนถึงวันที่ห้า บีบไปงวงละสามเที่ยวให้หนักขึ้นไปทุกวันนะครับ ก็ดึงมาอีกนิดนึง
โอ้ย สามเที่ยว
ครับ อ่า อันนี้คือหนึ่งเที่ยว
สรุปต้องปีนขึ้นไปทุกวันด้วย
ครับ กลับมาเริ่มใหม่จนครบสามเที่ยวทั้งสี่งวงนะครับ วันที่สี่ดึง วันที่ห้าดึง
โอ้
มันจะหนักขึ้นทุกวัน วันที่หกวันสุดท้ายนะครับ ให้ตายกันไปข้างหนึ่ง
โหอย่างนี้ให้ก็ไปเถอะไอ้
ครับ
ข้างในก็
แล้วก็บีบไปงวงละห้าเที่ยวนะครับ
กว่าจะได้น้ำตาล
โอ้ห้าเที่ยวด้วย
อืม มันยากขนาดนี้เหรอ
นี่ถ้าไม่ทำอย่างนี้มันก็ไม่มีน้ำเยอะ
อันนี้หนึ่งเที่ยวกลับมาเริ่มใหม่จนครบห้าเที่ยวทั้งสี่งวงนะครับ
ไม่ใช่นั่นน่ะสิแล้วมันจะคุ้มกับที่ออกแรง
แล้วรู้ได้ยังไงว่าทำหกหกวัน
ทีนี้
ต้องจำ
อันนี้ก็คือ
เป็นภูมิปัญญามา
เป็นภูมิปัญญาที่สั่งสมกันมา
อืม
บางต้นไม่แข็งแรงพออย่าให้ถึงหกวันสักห้าวัน
อ๋อ
บางต้นแข็งแรงกว่านี้หกวันไม่พอต้องเป็นเจ็ดหรือแปดก็มี
ดูยังไงคะ ดูยังไงว่า
นะครับ
แล้วแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
อันไหนแข็งแรงเออ
ก็ต้องขึ้นไปลองทั้งหมดเลย
ประสบการณ์ไง
ครับ พอมัดเสร็จนะครับไอ้สี่งวงนี้ก็จะต้องจัดการมัดให้มันเป็นช่อเพื่อให้มันหยุดที่
ประสบการณ์
ชอบมันมันจะคือ
เดียวกัน นะครับ
แล้วได้น้ำตาลคุ้มไหมคะกับที่เราต้องไป
ถ้าหยุด คุ้มไหม
คุ้มๆนะครับ
บีบ เหรอคะ
เราเล่นแบบพี่เขาก่อนนะ
แล้วไอ้ที่ตัดไปแล้วมันจะงอกมาใหม่เหรอคะ
ก็โน้มมาหากันแบบนี้นะครับ
นี่ไงที่เขาสงสัย
อ๋อ
อยากเล่นใช่ไหมเดี๋ยวไปเล่นกัน
อืม
ของขวัญลากแม่นั่ง
ได้สิ
จะได้
เบื้องหลังงานสร้าง
หนูกำลังจะกำลังเติบโตไงหนูต้องลากแม่
แล้วเก็บได้ทั้งปีไหมคะน้ำตาลอย่างเงี้ย
มีน้ำทั้งปีแต่ฤดูฝนมันขึ้นลำบาก